โรงเรียนบ้าน Prasatyoe สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม จังหวัดศรีสะเกษ รุ่นที่ สอง และเป็นโรงเรียนนำร่องหลักสูตรฐานสมรรถนะของจังหวัดศรีสะเกษ โดยใช้นวัตกรรมโครงงานฐานวิจัย Research Based Learning หรือ อาร์ บี แอล ในการจัดการเรียนรู้รายวิชาโครงงานบูรณาการคุณค่าสู่ชีวิต โดยโรงเรียนมีการใช้แหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เป็นฐานทุนในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้าน Prasatyoe ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบล Prasatyoe อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ มีจุดเด่นด้านแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งในโรงเรียนและชุมชน โดยชุมชนบ้าน Prasatyoe มีวัด Prasatyoe เหนือ ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเพื่อนมัสการพระครูประสาทขันธคุณ หรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อหลวงพ่อมุม และทรงทอดพระกฐิน เป็นการส่วนพระองค์ หรือกฐินต้นถวายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ จากการเสด็จในครั้งนั้น ทำให้ชุมชนบ้าน Prasatyoe มีความสำคัญและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากยิ่งขึ้น บ้าน Prasatyoe เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ปี ซึ่งชาวเยอเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษ ภายในวัด Prasatyoe เหนือ มีปราสาทอารยธรรมขอม สร้างขึ้นในราวทศวรรษที่ สิบหก สร้างด้วยอิฐ ศิลาแลง และหินทราย ซึ่งปราสาทแห่งนี้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน Prasatyoe จากฐานะและความสำคัญของวัด ชุมชน หมู่บ้าน Prasatyoe ที่มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องนี้เอง ส่งผลให้ใน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชุมชน หมู่บ้าน Prasatyoe ถูกยกฐานะเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถี ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ชุมชนหมู่บ้าน Prasatyoe ยังเป็น แบบอย่างของการผสมผสานกันในทางสังคมและวัฒนธรรมเยอ และวัฒนธรรมแบบพุทธศาสนาของคนท้องถิ่นด้วย ชุมชนบ้าน Prasatyoe มีภูมิปัญญาวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าและน่าสนใจ ควรค่าแก่การศึกษาและอนุรักษ์ ดังนั้นโรงเรียนบ้าน Prasatyoe จึงจัดทำโครงการมัคคุเทศก์อาสาอนุรักษ์ภูมิปัญญา Prasatyoe เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนและคนในชุมชนมีความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ตระหนักและเห็นคุณค่าของชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนอย่างยั่งยืน ช่วยให้นักท่องเที่ยวได้รับความรู้ ความเข้าใจในสถานที่ท่องเที่ยวอย่างครบถ้วน และรู้ถึงความสำคัญของสถานที่ต่างๆภายในวัด Prasatyoe เหนือ อีกทั้งยังดึงดูดนักท่องเที่ยวในจังหวัดและต่างจังหวัดให้มาเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนบ้าน Prasatyoe ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและสร้างงานให้กับชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย โรงเรียนบ้าน Prasatyoe ได้จัดกิจกรรมโครงการมัคคุเทศก์อาสาอนุรักษ์ภูมิปัญญา Prasatyoe ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สอดคล้องกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม และหลักสูตรท้องถิ่นโรงเรียนบ้าน Prasatyoe โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยมีนักเรียนโรงเรียนบ้าน Prasatyoe ที่มีจิตอาสาเข้าร่วมชุมนุม จัดกระบวนการเรียนการสอนตาม station ของโครงงานฐานวิจัย อาร์ บี แอล โดยเริ่มจากการพามัคคุเทศก์น้อยอาสาสำรวจฐานทุนชุมชนเพื่อให้รู้จักรากเหง้าของชนเผ่าเยอ สามารถที่จะถ่ายทอดประวัติความเป็นมาของชนเผ่าเยอได้ จากนั้นคุณครูพาจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนในด้านทักษะการสื่อสาร การนำเสนอ และเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเรียน และจัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้นักเรียนฝึกฝนทักษะประสบการณ์การเป็นมัคคุเทศก์จากสถานการณ์จริง หลังจากที่นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการมัคคุเทศก์อาสาอนุรักษ์ภูมิปัญญา Prasatyoe ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ในชุมชนของตนเองมากยิ่งขึ้น นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์ มีพัฒนาการในการแนะนำตนเอง และนำเสนอชุมชนบ้าน Prasatyoe ได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาเยอ นักเรียนมีพัฒนาการด้านทักษะการสื่อสาร การนำเสนอ และมีความมั่นใจในตนเองเพิ่มมากขึ้น นักเรียนเกิดความรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง และมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์โรงเรียน วัดและชุมชนบ้าน Prasatyoe ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น